เห็นความตั้งใจของพวกท่านทั้งหลายแล้วก็ปลื้มใจ ถ้าหากว่าเราสังเกตดู การที่เรา ได้เคลื่อนตัวจาก ที่อยู่อาศัยของเราแล้วก็มายังสถานที่นี้เนี่ย มันต้องมีแรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจที่มั่นคง ถ้าไม่มั่นคงเราคงไม่มา คราวนี้พอมาแล้ว ก็มาเก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวดอกผลที่เรามา พร้อมทั้ง หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความ ถูกต้องดีงามไปด้วย การที่มีความตั้งใจ ในการปฏิบัติพยายามรักษาความสืบต่อต่อเนื่อง เป็นสายโซ่ของสติ ประกอบด้วยสัมปชัญญะ จะทำให้ ความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะ สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น แต่ท่านทั้งหลายก็ทำแล้ว แล้วทำความน่านับถือเป็นอย่างยิ่ง ที่สังเกตดูก็เป็นความตั้งใจจริงๆ ผู้ปฏิบัติของเราไม่เยอะ แต่ปฏิบัติด้วย ความจริงจัง คาดว่า ในขณะที่เรา ปฏิบัตินั้น การสะสมบุญบารมี ภายในจิตของเราเนี่ย พอกพูนมากขึ้นมากขึ้น ลด ลดทิฏฐิลดมานะ ลดความอหังการของตัวเอง ก็ไม่มีอะไร ที่แน่นอนไม่มีอะไรที่ยั่งยืนไม่มีอะไรที่เราบังคับบัญชาได้ จึงทำให้เราลด ทิฏฐิมานะไปได้ การลดทิฏฐิมานะก็คือการ ลดความยึดมั่นถือมั่นถือตัวนั่นเอง การปฏิบัติ จะให้ผล เป็นนามธรรมที่เรา ค่อยๆค่อยๆพัฒนาจิตของเราจากบุคคลธรรมดา มีความโลภมีความโกรธมีความหลง เข้าสู่ ความเป็นอริยะมากขึ้น ความโลภความโกรธความหลงก็น้อยลง ถึงแม้ว่าจะไม่หมด แต่ก็ เบาบางลงไป รู้ตัวมากขึ้น ถึงแม้ว่าสภาพ ทั้งสามอย่างนี้ดำรงอยู่แต่เราก็รู้ตัวไวขึ้น ส่วนที่เป็นความถือตัวถือตนเราก็ลดลงเราว่ารับฟังบุคคลอื่นมากขึ้น เรายึดมั่น น้อยลง ความมั่นคงในพระพุทธศาสนาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เราก็มั่นคงขึ้น แล้วก็ที่สำคัญก็คือเรา ความสงสัย เรา เราคลายความสงสัยลงไปได้ นะครับ เราเข้าใจ เราสามารถ ศึกษา ในสิ่งที่เป็นด้านหลักของพุทธศาสนา ไม่ใช่ด้านรองของพุทธศาสนา เราเราศึกษาเรารู้ ในส่วนที่ลึกซึ้งที่เกี่ยวกับคำสอนที่แท้จริงของพุทธเจ้า ส่วนด้านรองนั้นนะก็เราก็เข้าใจ ว่าการดำรงอยู่นั้นนะก็เหมือน สิ่งที่ห่อหุ้ม ค้ำชูกันไป ก็เป็นประเพณีวัฒนธรรมเป็นส่วนประกอบ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการพัฒนาของท่านทั้งหลาย ถ้าเรา สังเกตดู เราค่อยๆพัฒนา ตนเองมากขึ้นมากขึ้น อาตมาต้องขออนุโมทนาในกุศล ที่ท่านทั้งหลายได้ตั้งใจนะครับเจริญพรนะเจริญพร